อาหารอร่อย
ครับผม
ย่อยยากเหลือเกิน
กินอะไรไปย่อยยากวะเนี่ย ไม่ย่อยเขาย่อยง่าย
เมื่อเย็นและฉันเห็นแม่ครัวแม่คุณทัวแม่ครัวงานนี้
ใช่ เฮ้ อ๋อเหรอ
ข้าวปลายกมามากมีแม่ครัวงานนี้หม้อใหญ่หม้อใหญ่
ไอ้หม้ออะไรครับมึงเนี่ย
หม้อหุงข้าวสิเออเห็นลูกเบอร์ไม่รู้ว่าเบอร์อะไร
อ๋อ บอกหม้อไม่ครัวครับ
ฉันแล้วก็ได้แต่มองละนาดก็จ้องไม่รู้ว่ามองทำไม
ชะ ชะ ละนาดมองใหญ่นะ
หม้อข้าวบ้านเราแล้วก็มีแต่หม้อบ้านนี้ใหญ่ดีเนื้อใคร
ชะ ชะ ไอ้ยะ
หม้อข้าวบ้านเราเก่าไปไม่มองไม่ใหญ่ๆเท่าแม่ครัว
เอารับรางวัล อ่ะ
โอ้โหอาหาว่าภาพกับตาอาหาเออ นี่คือแบบอย่างที่ดี
แบบอย่างให้รางวัลเนี่ยนะ
ถูดหัวแม่ครัวงานนี้หม้อข้าวใหญ่ดีก็จะมีเจ้าของ
เหรอ
หากใครยังไม่จับจองหม้อของน้องขอเออขอเออ
เขาให้แบบว่า
เอ๊ะเธอหุงข้าวอย่างไรแม่หม้อทำไมปากไม่ค่อยเลอะ
หม้อไม่เดือดมั้ง
หม้อแม่ครัวงามขำหน้าลูบหน้าคล้ำไม่มีดำเปื้อนเปิด
อ้าวไปคำหม้อเขาอีกเนาะ
เคยไปเล่นบางงานเอ๊ะหม้อบ้านนั้นดูสิมันเหนียวเนอะ
อ๋อ
หม้อข้าวยกให้เราเสียเหอะไม่ให้ช่างเหอะหม้อยายฉันก็มีโอ้โห
ชะ
ว่าภาพกับตาเจ้าภาพใจด
เจ้าภาพใจดีมี
ี